สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องไซโนไทแรนนัส
One, two, one, two, three, four.
ไซโนไทแรนนัสนั้นถูกค้นพบกระดูกในปี สองพันเก้า แต่กระดูกที่ค้นพบนั้นกลับไม่สมบูรณ์เอาเสียเลย โดยค้นพบกระดูกด้านหน้าของกะโหลกศีรษะ และบางส่วนของกระดูกสันหลัง มันมีความยาว เก้าถึงสิบ เมตร และมีน้ำหนัก หนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดสาม ตันครับ และชื่อของมันนั้นมีความหมายว่า กิ้งก่าแห่งแดนมังกรครับ หรือว่าเมืองจีนนั่นเอง ไซโนไทแรนนัสนั้น มันอยู่ในวงย่อยโปเซราโตซอริเด ซึ่งอยู่ในวงหลักไทแรนโนซอริเดนั่นเองครับ ซึ่งมันก็มีญาติที่อยู่ในวงโปเซราโตซอริดเพียบเลยนะครับ เช่น โปเซราโตซอรัส กวนหลง จูราไทแรนนัส และอีโอไทแรนนัส เป็นต้นครับ และมันยังได้ไปปรากฏตัวในแอนิเมชันเรื่อง Dino Master ตอนอวสานอีกด้วยครับ ซึ่งผมชอบดูเรื่องนี้มากๆครับ แต่ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้มีจุดผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับ เช่น ในการ์ตูนบอกว่าไทแรนโนไททันอยู่ในวงไทแรนโนซอริเด แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในวงคาคาราดอนโตซอริเดต่างหาก และสยาโมไทแรนนัสอีสานเอนซิส ทั้งๆที่มันควรจะอยู่ในวงอะโคแคนโตซอริเด แต่ในเรื่องเขาบอกว่ามันอยู่ในวงไทแรนโนซอริเดซะงั้น ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ